สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชมดอกไม้นะคะ ยามเช้าค่ะ แสงยามเช้านะคะ อืม เห็นไหมคะ ต้นไม้สวยค่ะ มาดูดอกพุตานค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ช่อตูมนะคะและอีกช่อหนึ่งค่ะ วันนี้บานเยอะนะคะ โอ้โน่นเลยค่ะ ต้นสูงมากค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ว้าว อืม เดี๋ยวเราไปชม ดอกพับพึ่งนะคะ ชมต้นสตีวินสันก่อนนะคะเพื่อนๆ จะซูมออกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ยามเช้านะคะเพื่อนๆ แปดโมงเองค่ะ ของวันจันทร์นะคะ อ่า ชมกุหลาบค่ะ ในสวนสวยมากค่ะ นี่ แตกยอดอ่อนนะคะ นี่กุหลาบชมพูบานแล้วค่ะ ใกล้บานแล้วนะคะ ว้าว สวยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมมะลินะคะ นี่ชมใบยะนางค่ะเพื่อนๆสวยค่ะ ใบเป้งเลยนะคะ นี่ ว้าว วิวตอนเช้าจะประมาณนี้นะคะ วิวในสวนค่ะเพื่อนๆ นี่ ว้าว เอื้องหลวงนะคะ สวยค่ะ น่ารักดี ดอกสีแดงค่ะ เห็นไหมคะ อืม นี่มาชมมะลิค่ะเพื่อนๆ โอ้ ขาวจั๊วะเลยค่ะ สดชื่นนะคะ หอมมากค่ะ มะลินะคะ อันนี้ช่อตูมค่ะ อืมเรามาชมว่านงาช้างค่ะเพื่อนๆโหดูนี่ ต้นใหญ่เลยค่ะ ว่านงาช้างนะคะ อืมมะลิสวย มากเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ